ดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์พบพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกแปดนะครับ วันนี้ครับตามสัญญาครับผมจะมาลงหน่วยบนชนสองสูตรครับร้อยบนชนสองสูตรสิบบนชนสองสูตรเสร็จไปแล้วทีนี้ จะถึงหน่วยบนชนสองสูตรเรามาดูซิว่า สองสูตรนี้เมื่อชนกันแล้วจะได้หลักหน่วยบนอยู่กี่ตัวพี่น้องครับ มาผมพาฟังคำเตือนแล้วเรามารับชมและมาดูวิธีทำกันเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์อ่ะขอให้ดูด้วยความเพลิดเพลินเนาะ มาครับมาดูตัวสูตรและวิธีทำเลยเมื่อฟัง คำเตือนเสร็จและก่อนจะฟังพี่น้องครับก่อนจะฟังและก่อนจะชมขอกำลังใจด้วยคนละหนึ่งไลค์ด้วยหรือติดตามด้วยก็จะขอบพระคุณมาก มาดูเลยครับสูตรที่หนึ่งผมให้ใช้พันร้อยสิบหน่วยบน พันร้อยสิบหน่วยบน ใช้สี่ตำแหน่งนี้ บวกกันนะครับ ผลบวกจะเป็นเลขหลักหน่วยบนในงวดต่อไปทันที เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า เก้าใส่เก้าลงไปเลยครับ บวกหนึ่งได้ศูนย์ เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามบวกสามได้หก บวกหนึ่งได้เจ็ด เก้าศูนย์สองสามหกเจ็ดจะต้องมีหลักหน่วยอยู่ในนี้หนึ่งตัว แล้วทีนี้จะเอาสูตรที่สองมาตัดกันแล้วตัวไหนถูกกันเลขชนกันเราจะนำตัวนั้นไปเป็นตัว ใช้ในหลักหน่วยในงวดต่อไป อย่างงวดนี้ผมให้ใช้แสนหมื่นพันร้อยสิบบน แสนหมื่นพันร้อยสิบบน ห้าตำแหน่งนะครับผมให้ใช้ แสนหมื่นพันร้อยสิบบน แสนหมื่นพันร้อย สิบบนห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสามได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าได้ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดลงไปครับ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม บวกหกเป็นยี่สิบเก้า บวกห้าเป็นสามสิบสี่ มาแล้วครับในนี้มีสูตรหลักหน่วยอยู่อย่างละหนึ่งตัว แล้วทีนี้เราจะใช้ระบบเอาไปชนกันพี่น้องครับตัวไหนชนกันได้นำไปเป็นหลักหน่วยในงวดต่อไปทันทีอย่างงวดนี้เก้า อ่ะมีเก้าครับเราใช้ครับ เราได้มาตัวแรกคือเลขเก้า ศูนย์ ไม่มีสูตรนี้ไม่มีศูนย์ สอง สองสูตรนี้มีสอง นำสองไปใช้ สามสูตรนี้มีสามนำสามไปใช้ หก สูตรนี้ไม่มีหก เจ็ดสูตรนี้มีเจ็ดสรุป เราได้อยู่สี่ตัว เก้า สอง สาม เจ็ดพี่น้องครับซึ่งจะอยู่ในหลักหน่วยนะ ซึ่งจะอยู่ในหลักหน่วย เราจะนำเก้า สอง สาม เจ็ดไปเป็นหลักหน่วยในงวดวัน งวดต่อไปก็คือสิบหกมิถุนาเพราะเราใช้จากหนึ่งมิถุนาเป็นข้อมูลนะมานำมาใช้สิบหกมิถุนา วันนั้นออกห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสองพี่น้องครับ หลักหน่วยที่เราหาอยู่ก็คือสองตัวนี้ออกเก้าสอง นี่ครับจะถูกสองตัวนี้ มาทั้งเก้าทั้งสองเลยพี่น้องครับมาทั้งสาม เก้า สองเลยงวดนี้โอ้โห ถ้าได้งวดสุดท้ายแบบนี้ คงจะน่าดูมา ถูกครับมาดูงวดต่อไปพี่น้องครับสิบหกมิถุนาใช้หนึ่งกรกฎาคม พันร้อยสิบ หน่วย พันร้อยสิบหน่วย เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งใส่หนึ่งลงไปครับ บวกหนึ่งได้สองครับ บวกสองได้สี่ครับ บวกหนึ่งได้ห้าครับ บวกสามได้แปดครับ บวกหนึ่งได้เก้าครับ พันร้อยสิบหน่วยพันร้อยสิบหน่วยศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งสองสี่ห้าแปดเก้า หนึ่งสองสี่ห้าแปดเก้าสูตรที่สองครับแสนหมื่นพันร้อยสิบบน ห้าบวกศูนย์ได้ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองบวกสามได้สิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ใส่สี่ลงไป บวกแปดได้สิบสองบวกเจ็ดได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์ บวกหกได้หก บวกห้าได้สิบเอ็ด ชนกันไหนครับหนึ่งสองสี่ หนึ่ง สอง สี่ เก้าตัวหนึ่ง งวดต่อมาออกเก้าสี่เก้าสี่สองสี่หก หลักหน่วยคือเลขหก ผิดนะครับงวดนี้พี่น้องครับผิดเนื่องจากสูตรนี้ผิดนะ สูตรแรกผิดพี่น้องครับไม่มีหกเลยให้เห็นเลย อ่ะผิดแล้วนะครับ อ่ะดูงวดต่อไปพี่น้องครับ พันร้อยสิบหน่วย พันร้อยสิบหน่วย เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งลงไปครับได้หนึ่ง หนึ่งตัวเดียวกันนะครับเพราะผลบวกเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้า แสนหมื่นพันร้อยสิบ แสนหมื่นพันร้อยสิบ เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกเก้าได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกเป็นสามสิบสี่ ใส่สี่ลงไปครับ บวกแปดเป็นสิบสอง บวกเจ็ดเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหกเป็นหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สี่สองเก้าศูนย์หกหนึ่งอ่ะ หาตัวชนเลยครับ หนึ่งตัวแรกมาเลยครับ สอง สองตัวสองตัวที่สองคือเลขสอง สี่ตัวที่สามคือเลขสี่ ห้าไม่มีแปดไม่มีเก้า เราได้หลักหน่วยในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมคือหนึ่งสองสี่เก้า หนึ่งสองสี่เก้ามาดูครับเมื่อกี้ผิดไปแล้วนะครับสูตรนี้ผิดและงวดนี้ออกเลยครับออกสามสองสี่ สามสองสี่มาทั้งสองทั้งสี่เลยแต่ตัวที่ถูกคือเลขสี่ตัวนี้เพราะเรากำลังหาหลักหน่วยบนอยู่พี่น้องครับ ได้สองสี่ มีทั้งสองทั้งสี่ ต่อเลยครับ สิบหกกรกฎาคมใช้หนึ่งสิงหาครับ พันร้อยสิบหน่วย พันร้อยสิบหน่วยห้าบวกสามเป็นแปดบวกสองเป็นสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ใส่สี่ลงไปครับ บวกหนึ่งได้ห้าครับ บวกหนึ่งได้ห้า บวกสองได้เจ็ด บวก หนึ่งได้แปด บวกสามได้แปดนะครับ สี่ห้าเจ็ด เอาใหม่ผมขอทวนนิดนึงเอาใหม่ครับเอาใหม่พี่น้องครับ ผลบวกเป็นสิบสี่ใส่สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง ได้มาแล้วสี่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งสองสูตรที่สองต่อเลยครับ แสนหมื่นพันร้อยสิบ แสนหมื่นพันร้อยสิบ สองบวกสี่เป็นหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่บวกสองเป็นสิบหกได้หกใส่หกลงไปครับ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นสามสิบสาม ได้มาแล้วจับคู่ชนตัวแรกคือเลขสี่ที่ชนกัน สี่ตัวที่สองห้าไม่มี เจ็ดไม่มีแปด ตัวที่สองคือเลขแปดที่ชนกัน หนึ่ง หนึ่งตัวที่สามคือเลขหนึ่ง ตัวที่สี่คือเลขสอง สี่แปดหนึ่งสองพี่น้องครับงวดนี้ได้ออกมาแล้วหลักหน่วยเมื่อชนกันคือสี่แปดหนึ่งสองและงวดนั้นหนึ่งสิงหาออกเลยครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองเรากำลังหาหลักหน่วยก็คือสองตัวนี้เราถูกสองนะครับ มีสะดุดอยู่หนึ่งงวดนะ สะดุดสูตรเดียว มาครับ งวดนี้ออกแปดห้าสองมีสองอยู่ในหลักหน่วยต่อไปจะเป็นงวดที่เราจะนำไปใช้จริงพาคำนวณหนึ่งสิงหาใช้สิบหกสิงหาเลยครับ หนึ่งพันร้อยสิบหน่วย หนึ่งพันร้อยสิบหน่วย แปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่บวกสองเป็นสิบหกใส่หกลงไป บวกหนึ่งได้เจ็ดบวกสองได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์บวกสามได้สามบวกหนึ่งได้สี่ หกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ สูตรที่สองตามมาเลยครับแสนหมื่นพันร้อยสิบ แปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สามลงไปครับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้า ห้าบวกห้าจะได้ศูนย์มา หาตัวชนพี่น้องครับ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ศูนย์ สามสาม อ้าวทำไมมันได้สามตัวล่ะพี่น้องครับทีนี้มันจะผิดหรือเปล่าเนี่ย หกไม่มีอ่ะผมขอทวนอีกรอบหนึ่งครับ พันร้อยสิบหน่วยบน พันร้อยสิบหน่วยแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก หกเจ็ดเก้า ศูนย์สามสี่ หกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ แสนหมื่นพันร้อยสิบแสนหมื่นพันร้อยสิบแปดบวก แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม ใส่สาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าได้สามสิบ เพราะฉะนั้นเราได้หลักหน่วยคือเก้า ศูนย์สาม ผมจะไม่จับคู่นะครับผมจะเอาหลักสิบและหลักร้อยมาประกบกันเลยผมจะเขียนตรงนี้นะ ผมจะเขียนร้อย สิบ หน่วย หน่วยของเราเก้าศูนย์สามใส่ลงไปเก้าศูนย์สาม หลักสิบ ลงก่อนหน้านี้ อ่ะผมแสดงวิธีทำให้ดูนิดหนึ่งพี่น้องครับ นี่คือสิบบนชนสองสูตรใช้หน่วยล่างบวกรหัสเก้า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  สามหนึ่งสาม สูตรที่สอง สิบที่หนึ่ง บวกร้อยสิบที่สี่ สิบที่หนึ่งคือสี่ ร้อยสิบที่สี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ยกสี่ลงมาสี่บวกสี่ได้แปด แปด บวก เดี๋ยวนะครับอ๋ออ๋อ แปดสี่เก้า แปดสี่เก้าสองห้าศูนย์แปดสี่เก้าสองห้าศูนย์คือสูตรนี้ส่วนสูตรนี้ครับหน่วยล่างหน่วยล่างคือศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามได้สามสิบบวกหนึ่งได้สามสิบเอ็ดบวกสามได้สามสิบสี่ จะได้แบบนี้นี่คือสิบและหน่วยตัดกันออกมาครับตัวไหนถูกกันแปดตัวแรกนำมาใช้ เก้า เก้า แปดกับเก้ามาเลยครับเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ชนกันแปดเก้าสี่ศูนย์พี่น้องครับได้เก้าแปดสี่ศูนย์และออกสามเก้าสอง ถูกเก้าในหลักสิบนะครับเรากำลังหาหลักสิบ และสูตรนี้ถูกสี่ออกสี่หก และงวดนี้ ชนกันที่ สอง ศูนย์สองแปดศูนย์สองแปด ศูนย์สองแปด ออกมาสามตัวคือศูนย์สองแปดและงวดนั้นออกอะไรครับออก สองสี่ห้าสามสองสี่ ก็จะถูกสองตัวนี้ มาต่อเลยครับสิบหกกรกฎาคมใช้หนึ่งสิงหา หน่วยล่างคือหก ใส่หกลงไป หกบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกสามสิบหก สามสิบหกเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสามเป็นสี่สิบได้ศูนย์ ร้อยที่หนึ่ง สิบที่หนึ่งครับ บวกร้อยสิบที่สี่ สิบที่หนึ่งคือสี่ ร้อยสิบที่สี่ คือห้ากับหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสอง เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ได้ตัวนี้ได้อะไร อ๋อ ได้แปด แปดสี่เก้า มาครับสรุปพี่น้องครับหลักสิบของเราได้เก้าแปดศูนย์สี่นี้นะครับชนกัน แปดเก้าศูนย์สี่ผมก็จะมาใส่ที่ช่องหลักสิบแปดเก้าศูนย์สี่ แปดเก้า ศูนย์ สี่ ส่วนหลักร้อยพี่น้องครับ หลักร้อยวิธีทำร้อยสิบครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยที่สามบวกหน่วยที่สี่บวกรหัสศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ร้อยสิบที่หนึ่ง บวกร้อยที่สาม บวกรหัสศูนย์สี่เก้าเก้าหกเจ็ด อย่างงวดนี้ร้อยสิบที่หนึ่งบวกร้อยที่สามร้อยสิบครั้งที่หนึ่งคือ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดมาบวกร้อยครั้งที่สามเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์สี่สาม สอง แปดห้า ศูนย์สี่สามสองแปดห้า ชนกันไหนครับ ผมบอกให้ดูผิดอ่ะพี่น้องครับขออภัยต้องจะต้องเป็นงวดนี้ ร้อยสิบครั้งที่หนึ่ง สองบวก สองบวกหก สองบวกสี่เป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหก สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้า ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสอง ร้อยสิบครั้งที่หนึ่ง สองบวกสี่เป็นหก หกมาบวกสองเป็นแปด แปดสองหนึ่งศูนย์หกสาม แปดสองหนึ่งศูนย์ แปดสอง หนึ่งศูนย์หกสาม ตัวนี้จะต้องเป็นหกสาม แปดสอง หนึ่งศูนย์หกสาม ตัดกันออกมา หกศูนย์หนึ่งสองออกเลยครับออกสองในหลักร้อยและงวดนี้ได้สามเจ็ดแปดออกเลยครับออกสามสองสี่และงวดนี้ได้แปดสองสามออกเลยครับออกแปดห้าสอง และงวดปัจจุบันพี่น้องครับเมื่อคำนวณออกมาแล้วได้ศูนย์ห้าสองผมก็จะเอาศูนย์ห้าสองมาใส่หลักสิบตรงนี้ หลักร้อยก็คือศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าเจ็ดขออภัย ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด จับคู่ชนเลยครับสิบสองหาง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสี่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ผมตั้งผิดแล้วพี่น้องครับ มันจะต้องเอาตัวนี้มาชนตัวนี้อันนี้มันเป็นหลักร้อย อันนี้ไม่เอานะครับ แคนเซิลนะครับพี่น้องครับ อันนี้มันผิด ผมเอานี้มาชนในนี้ตามที่จริงจะต้องใช้ตัวนี้ชนตัวนี้ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม อ่ะผิดเอาใหม่เอาใหม่ จะได้แปดเก้าพี่น้องครับ ได้แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม และศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม มาคัดตัวเด่นพี่น้องครับผมให้เด่นที่สี่ศูนย์ ฮะ ตัวนี้ก็จะต้องเป็น สี่เก้า ตัวนี้เป็นเลขเก้านะครับ มาตัวที่ผมจะให้เด่นผมชอบสี่ศูนย์ตัวนี้ สี่ศูนย์ ถ้าสี่ศูนย์มาผมเอาหลักร้อยชน ศูนย์สี่ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ อ่ะวางแค่นี้ ถ้าสี่ศูนย์มาหลักร้อยของเราคือศูนย์ห้าเจ็ดผมเลือกศูนย์มาชน เพื่อที่จะได้สามตัวบนนะครับโอเคไหมครับพี่น้องครับสำหรับหน่วยบนชนกันสองสูตรชนกันแล้ว ได้หลักหน่วยคือเก้าศูนย์สามส่วนหลักสิบได้แปดเก้าศูนย์สี่หลักร้อยได้ศูนย์ห้าเจ็ดพี่น้องนำไปพิจารณาเอาเอง โอเคครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีโชคดีนะครับโชคดีโชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราทุกคนคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ